สวัสดีค่ะ หลังจากที่หยุดงานสวนไปหลายวันนะคะ วันนี้เลยถือโอกาสมาอัปเดตนิดนึงค่ะ ว่าสภาพสวนในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่มาโรยปูนขาวไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูมะละกอก่อน นี่นะคะมะละกอก็พอเขาเจออากาศเย็นใบเริ่มไปแล้วค่ะ ใบไหม้นะคะ นี่นะคะมะละกอ ลูกใหม่ๆก็ยังมีออกมานะคะ แต่ว่าไม่โต ให้ดูมะละกอกันเนาะ ดีจ้าน้องฮีปพามาดูมะละกอ ไม่ได้มาสวนนานแล้ว นี่นะคะมะละกอค่ะ มะละกอก็ยังอยู่ดีสภาพยังดีอยู่เนาะพอดีว่าสัปดาห์นี้อากาศค่อนข้างอุ่นนะคะ อากาศอุ่นดีแล้วก็เนี่ยค่ะ ดูต้นนี้ดิดูลูกต้นนี้ดิแหลมเล็กนิดเดียวเอง ตะไคร้ก็ยังโอเคปลอดภัยดีแล้วก็นี่นะคะส่วนที่มาโรยปูนขาวไว้ เนี่ย ถ้าสังเกตนี่จะเห็นหญ้าเล็กๆมีหญ้าเล็กๆขึ้นอย่างนี้อู้ไส้เดือนตกเลย <laughs> ตกใจไส้เดือน บ้านนอนนี่นะคะมันมีหญ้าอย่างเงี้ยขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราสามารถเพาะปลูกได้แล้วนะเนี่ย เราสามารถปลูกอะไรก็ได้ละหญ้าขึ้นคนญี่ปุ่นเขาจะสังเกตแบบนี้กันนะคะว่าถ้าหญ้าขึ้นเนี่ยก็คือปลอดภัยแล้วตกใจไส้เดือนนะตัวเองเห็นไหมเขาตกใจไส้เดือน <laughs> แล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นแปลงที่เตรียมไว้รอปลูกหอมใหญ่กับกระเทียมเนาะจริงๆก็บริเวณนี้ด้วยนะบริเวณนี้ด้วยเหมือนกันเป็นผู้หญิงประมาณเหมือนกันแล้วก็วันนี้เนี่ยมะละกอมีเยอะมากเลยแต่ติดลูกกันแบบน่ารักมากเลยติดกันต้นละ 2-3 ลูกเนี่ยเนี่ยค่ะอันนี้เป็นมะละกอพันธุ์ไทยนะพวกนี้ไม่รอดละค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็ไม่เหลือแล้วเดี๋ยวพออากาศโชคดีว่าสัปดาห์นี้อากาศมันอุ่นมันก็เลยรอดอันนี้เป็นมะละกอไทยดูสิคะดูมะละกอไทยติดลูกดิภาพชัดไหมคะน้องเพชรคุยมาตั้งนานลืมถามว่าภาพชัดไหมต้นนี้ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ <laughs> แต่ต้นนี้เตี้ยนะเตี้ยกว่าพี่ต้นนี้เตี้ยนี่ค่ะงานที่จะทำวันนี้คือตรงนี้เลยค่ะ ใช่มะละกอเดี๋ยวก็ต้องเก็บแต่วันนี้ต้องเก็บซากฟักทอง ต้องเก็บฟักทองก่อนไม่ใช่ซากสิ เนี่ยค่ะ ฟักทองก็หมดวาระ ภาพชัดไหมคะ ภาพมีน้อยใช่ไหม เออ อยู่ข้างนอกไง วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ เน็ตไม่ค่อยดีด้วย มา ไลฟ์ให้ดูนี่คือฟักทองนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บฟักทอง นี่ฟักทอง แต่อันนี้นางยังไม่แก่เลยอะ ลูกนี้นางยังไม่แก่ สงสัยถ่ายเป็นคลิปน่าจะดีกว่าไหม คิดว่าเป็นเน็ตนะคะ เพราะว่ามันจะสิ้นเดือนแล้วเน็ตมันก็จะสิ้นใจ เดี๋ยวพี่หน่อยถ่ายเป็นคลิปดีกว่าเนาะ เนี่ยเก็บฟักทองฟักทองเยอะเลย ฟักทองหลายลูกอยู่ แต่เขาเป็นฟักทองอ่อน ดูดิ ลูกเบ้อเร่อเลย แต่เขายังไม่แก่นะ เธอกรี๊ดทุกอย่างไม่ได้เพชร เธอจะกรี๊ดทุกอย่างแบบนี้ไม่ได้ <laughs> นี่ฟักทองเห็นฟักทองไหม อันนี้ใช้ได้แล้ว ลูกนี้ใช้ได้ แก่แล้ว ลูกใหญ่มาก ทำการรื้อฟักทองกันค่ะ นะ ถ่ายเป็นคลิปอีกรอบน่าจะดีกว่า โอเค งั้นก็ สวัสดีค่ะชาลี เดี๋ยวพี่หน่อยขออนุญาตลงแล้ว คิดว่าถ้าสัญญาณดีภาพชัด ก็จะไม่ถ่ายคลิปนะ แต่น้องเพชรบอกภาพไม่ชัดเลยสงสัยต้องเป็นคลิปแล้วล่ะ และดูฟ้านะ ฝนกำลังจะมาค่ะ ต้องทำงานแข่งกับเวลา โอเคเนาะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม